<coughs> โอ้ย คือเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย สิไปรอดจอบบ่แก้วแล้วเนาะ นี่คือเป็นจั่งซี้เนาะ ทั้งปวดหัวทั้งเสลดหลายแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ มาทักทายให้กำลังใจค่ะ อาหารน่าทานค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ตอบคอมเมนต์เขานำ ดูไปนำ ตอบคอมเมนต์เขานำ สวัสดีค่ะ มาทักทายยามเย็นค่ะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้ข้า แฮ่งเป็นโรคหอบหืดอยู่ เสลดหลายๆ การหอบหืดเลยสิกำเริบอีกเนาะ ขนาดพ่นยาแล้วเด้นี่ พ่นยาแล้วจั่งค่อยมาขึ้นไลฟ์ ยังเสลดหลายอยู่ สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศสวยงามด้วยค่ะ <coughs> 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ป้าเดือนเป็นโรคหอบ ป้าเดือนสิเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เขาบ่เป็นโรคหอบ ป้าเดือนบ่กล้าไปกินข้าวร่วมผู้ใดดอก ย้านเขาขี้เดียดเจ้าของ เพราะว่าป้าเดือนกะแอมกะไอดู เสลดกะพันคอดู เฮาเป็นโรคหอบ เฮาบ่คืออันนั้นเนาะ บ่คือคนปกติ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาทักทายค่ะ <coughs> ป้าเดือนไปเห็นนั่น เห็นคนรังเกียจป้าเดือนแล้วป้าเดือนจนหน่ายเอามา ป้าเดือนเห็นเขาแสดงออก ป้าเดือนเลยบ่อยากไปกินข้าวนำคนปานใดดอก เบิ่งแต่ป้าเดือนบ่ค่อยออกไปซื้อกับข้าวกินข้างนอกปานหยัง บ่ไปใคร่ซื้อกินเด้ บ่ใคร่ไปเที่ยว บ่ใคร่ไปนำหมู่นำพวก เพราะว่าเจ้าของเป็นโรคหอบหืด ย้านเขารังเกียจเจ้าของ เจ้าของมีปมด้อยในใจ ก็คือกันกับเป็นโรคหอบหืดนี่ล่ะ ย้านเพิ่นรังเกียจเดียดฉัน บ่ไปกินข้าวเฮือนคนดอก ป้าเดือนก็บ่ค่อยไปเที่ยวเฮือนคนนำ ย้านเขารังเกียจ ฮู้โตเจ้าของดีอยู่ บ่นั่นพี่น้อง หมู่พวกป้าเดือนก็บ่ค่อยมีหลาย <coughs> สวัสดีค่ะ คุณสมบัติมารับชมให้กำลังใจค่ะ คันผู้เข้าใจเฮาก็ไคอยู่แต่ว่าก็เกรงใจแม่นสิเข้าใจปานใดก็เกรงใจคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่าเจ้าของเป็นโรคอันนี้ย้านสังคมรังเกียจนำบ่ใครไปกินข้าวทางไหนดอกเบิ่งแต่ป้าเดือนถือกระเป๋าไปหลายๆใบบางครั้งป้าเดือนก็ซื้อของไปกินนั่งกินเจ้าของบ่ค่อยนั่นดอกส่วนมากบ่ค่อยเข้าไปกินร้านอาหารอาหารดอกสวัสดีค่ะคุณสุชาติขอบคุณหลายๆเด้อคุณสุชาติเมื่อวานแผ่นดินปิ้นพี่น้องเอ้ยคุณสุชาติเอ้ยเมื่อวานข้อยเกือบตายข้อยวินหัวเดี๋ยวนี้ข้อยก็ยังบ่ทันดีขึ้นอยู่ดอกก็ยังวินหัวอยู่เป็นบางครั้งบางคราวเลือดลมปานในร่างกายยังบ่ทันดีขึ้นอยู่ <coughs> เลือดลมก็ยังบ่ทันดีขึ้นอยู่ดอกสวัสดีทุกช่องเด้อเพิ่นทักทายสวัสดีค่ะคุณสุชาติ <coughs> บ่ทันได้อันดีปานใดดอกข้อยก็ได้อาหารน่าทานค่ะ <coughs> โอ้ยเสลดหลายพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อผู้ขาเป็นโรคขี้กระยือยาขับเสลดก็เบิดแล้วสิไปหาซื้อมาไว้ <coughs> ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อ